โอเค สวัสดีครับเนี่ย ชิโดชิโดปะชิโดชิโดไม่ใช่นะ โอเคนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมา ลองสไตล์นี้คอมโบกับอ่าอันเนี้ย ที่แบบ ที่ โกงที่สุดเลยนะครับ โกงอย่างมากเลยนะครับ ก็ไปรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เราไปดูกัน Let's go โอเคเราจะเลือกเป็นสีขาวครับผม ไหวไหมเนี่ย โอ้โห เปิดมาได้ อ่าเล่นมาโดนแล้ว โอ้ ไม่เหยียบไม่เข้าเนี่ย ส่งมา ไปหยอกเล่นส่งมา ดูดิ ไม่โดน มันคืออะไร คืออะไร มันพออะไร อันนี้นะครับ เราสามารถยิง ตรงนะครับ ยิงตรงกับ ฟ้าตรงครับผม ชื่อสกิปเอง เออ อืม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  โดนแย่ง โอ้ เจ็บขาว่ะ เฮ้ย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 เอ้ย โอ้โห อะไร อะไรวะ โอ้โห โดนไปดิหนึ่งประตูต่อศูนย์ สองสอง เอ๊ะ ฝั่งมันได้ โอเคยิงไปเลยยิงไปเลยไม่ต้องส่งก็ได้ แต่ อุ้ย ยิงเข้าเว้ย ทำไปเล่นยิงเข้านะเว้ย ฟ้าตรงผมไม่รู้ว่ามัน อ่าทำยังไงถึงจะ ถึงจะใช่จริง ถ้าถ้าผมกดปั๊บ เหมือนใช้เปล่าๆอันนี้ยิงตรงก็รู้แล้ววิธียิง แต่บอล นิดเดียว นิดเดียวมันเอาไม่ได้เลย โอ้โหไม่กล้า โดนโดนชิบหายแล้ว ชิบหายของแท้ เสียบหน่อย ไม่ได้ โอเค จะส่งไหมนี่ จะส่งไหมนี่ ไม่ส่ง บอล โดนแย่งไปแล้ว โอเคนะครับ เติมพลังก่อน มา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 อีเชี่ย เจ็บขาว่ะ ขาเป็นอะไรวะ โอ้โหเจ็บเป็นอย่างมากช่วยด้วย เจ็บช่วยได้เจ็บช่วยได้ จะมาเอามาบอกป้าราคากู อุ้ยสวย นี่ครับ skill ก็จะประมาณนี้แล้วครับ ดี ดี แต่เลี้ยง คือปัญหาผมอยากได้สาเอะกะ อะไรนะ กะอาอยู่แล้วนะอะไรนะจำ ชื่อไม่ได้ คือกับ กากามารุโอ้ไม่เอาดิ อ่ะในอนิเมะมันตึงมากเลยผมโคตรชอบเลยตัวนี้ แต่ในเกม ไม่ไม่ชอบอะไม่ชอบอะในเกม ไม่เหมือนในการ์ตูน เออแต่ถ้าอันนี้ดีจริง สปอยไว้ก่อนส่งส่ง แกนะส่งให้ฉัน แกนะส่งให้ฉัน เดี๋ยวเพื่อนโดนแย่งเพื่อน นั่นไงกูพูด โอ้ ผมเสียโอกาสมากผมได้อ่า mythic แต่ผมไปรีไปเพื่อ ผมไม่ชอบอ่าผมไม่ชอบอ่าอะไรนะ อ่า กองหลังผมไม่ใช่ไม่ใช่กองหลังดิ ผมไม่ชอบแบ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 บ ถามจริงเด็ก แถวบ้านแม่อย่างดังอ่ะ บางทีก็ดังบางทีไม่ดัง อ๋ออ๋อ เอ๊ะใครมันเบี้ยวขา เอ๊ะส่ง ส่งมาให้กับฉันฉันจะส่งให้แก แกน่ะส่งมาให้ฉันฉันจะส่งมาให้แก ผมอยากได้ซาเอะกับอางิอืมนางิไม่ใช่ อาอยู่ด้านหน้าคืออะไรวะ mythic ไม่ต้องพูด ผมได้นางิเว้ยนางิสองครั้งผมไม่เอา legend เอา mythic สวยเพื่อนแต่เวลา โอ้โหยิงไม่เข้าด้วย ดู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 คนมันตึงอ่ะครับโอ้โห ดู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  อีกทีก็จะประมาณเมื่อกี้เลยนะ หายใจก่อนหายใจ โอเค โอ้ โอ้โห เสียเวลากันบ้างนะ คนอยู่ฝั่งสี ฟ้าไม่ใช่สีแดง จะได้เปิดกล่องเปิดกล่องอะไรวะกล่องวะ พูดยังไงวะเนี่ย ส่ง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  เพื่อน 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 โอ้ สวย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  มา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  ส่งมาดิ เดี๋ยวเสียบอล จะไปยิงให้มันจบจบ จุบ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  โอ้ยได้บอลว่ะ ไม่ได้แน่นอนแน่นอน ส่งส่งส่งมา เอามาดิบอลน่ะ บอลแกอยู่ที่ขา เอามาให้กับฉัน ฉันอยากได้ ชิโดชิโด เดี๋ยว คุณคิดว่าเป็นของ แต่ไม่ใช่ ของ มันจะเป็นไปได้ยังไง จะเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่ได้นะเว้ยฉันนั้นเป็น ราชาฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก ตัวอะไรวะ ตัวผี ตัวอะไร มันไม่ใช่ประเด็นหรอกนะ สกิลอ่ะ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 โอ้ยสวยเพื่อน ส่งให้ฉันฉันจะได้ยิงฉันจะได้ยิงฉันจะได้ กดสกิล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนางิว่ะนางิ ไม่ใช่ที่โดนนี่หว่า ส่งส่งส่ง โอ้โหไม่ส่งได้เดี๋ยว ไอ้ชิบโอ้โหไม่ถึง ไปเลย ไม่ถึงว่ะ ได้ไงวะ ได้ยังไง ถามก่อน ไอ้ส่งมาให้ฉันฉันจะได้ยิงให้มันจะจบ อืมรู้ละยิงไม่เข้าชัวร์ แต่มันเป็น อย่างนั้นจริงๆ สวยสวยสวยสู ส่งมา ส่งมา อาชีพ อะไรอะ อ้าว เย่เย่อะไรของมึงเนี่ยเย่เย่อะไรเนี่ย อะไรเย่เย่ไม่ใช่เย่เย่ no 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 ไม่ใช่เย่เย่ครับ no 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 ไม่ใช่เย่เย่ ส่ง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  เอ้ผมได้แล้วนี่ skill ไม่ใช่ ยิงไม่เข้าชัวร์ แค่บอกยังไง ฉันมีข้าวอยู่แล้ว โอเค ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย พูดจริงๆจริงๆจังๆก็ นางิว่ะ นางิว่ะ ตัวหลักของเก่า ไม่เอาตัวใหม่ ชิงชิงเด็ก โอ้ย
瞬間吸収。
โอ้ ยิงเข้าไหม
はじめまして。俺が、凪誠士郎だ。
อะไรกูวะเนี่ย Yes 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 มาฟิกเกอร์บี yes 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 ส่ง ส่งให้มาก็ ส่งให้มากับฉัน เร็วๆไม่ดีรอ จะรออะไรล่ะ โอ้บอล บอลดิพี่ ชิบหายแล้วไม่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายของแท้ ของแท้แท้วะฮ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 ะเพื่อของจริงเพื่อของแท้มันทำเหมือนสนใจไม่ได้เลย มันก็ถึงแท้ โอ้โห ไม่คิด จะแย่งซีบไม่ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ได้ดิ จะแย่งอ่าได้แต่ไม่ได้ เออ อะไรวะ เอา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  ทำไม่เป็น ชิบ ดูดิ สวย อะไร โอ้โหเพื่อน ส่งมาให้ใครเนี่ย ส่งมา ฉันได้ skill ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันมันเป็นใคร เป็นคนนี้เหรอ คนนี้ ไม่น่าใช่ ดีมาก ผมล่อมัน ชนะครับ ชิวชิว ชิวชิว ชนะ โอ้โห สุดจัดครับเฮ้ย ไม่ได้ยิงอะไรเลย ชิวๆ โอ้โหดีมาก โอเค ไม่ยิงประตู ไม่เสร็จ quest ดิ โอเค มา เนี่ยซาเอกอะ เรามาสุ่มนะเนี่ย สุ่มนะ เราได้ลัคกี้สตาร์ ไปชีโดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ชีโดเออ มันไม่น่าได้หรอก จริงๆดิ เริ่มสัก เยี่ยมเลย อยากเป็นผู้รักษาประตูไหม เต็มแล้วอ่ะ โอเคฝั่งนี้ก็ได้ แม่รู้จักเหรอนักฟุตบอลอาชีพ ที่โคตรตึง โคตรตึงโคตรเท่โคตร มารอบนี้เอาจริงถ้าแพ้เป็นไก่ไก่ เรียกผมว่าไอ้ไก่ได้เลยหยอกหยอกไม่ใช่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  อย่าเพิ่งบอกว่าผมไก่นะคะผมไม่ได้ไก่อย่างที่ทุกคนคิด อีบ้าหยอก ปากแสบไปหน่อย ไป เล่นดีๆดี โอ้โห ชี้หาย ยังเอายังไม่เข้ายังไม่เข้าว่ายิงเข้าเมื่อกี้ สวยสวยยิงไหม อ่ามันส่งเองนะเมื่อกี้ ไม่ได้ส่งนะเมื่อกี้ ไม่ได้ส่งนะเมื่อกี้ เอ้า มาไปไป ไปดิ โอ้โหไม่ไปเลยเหรอ ที่บัวใส่ประตู ที่เก่ง เก่งเอาเอาเอา เอา เอามันผ่านหัวไปเลย แพ้ ใครได้หกก่อนคนนั้นชนะ ไม่ได้หกได้ศูนย์ ก็ไม่ชนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ ไม่ทำ อันนี้อะไรว่าไม่เป็นเปลี่ยนภาษาแป๊บแป๊บ ภาษาไทย ทำยี่สิบห้าข้อ ทาทาอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันช่างมัน เราจะเป็นผู้รักษาประตู เก่งที่สุดในโลก โลกไหนไม่สามารถสู้ผมได้หรอกเพราะผมนั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกถ้าใครไม่เชื่อปากไม่เชื่อ นี่กูเป็นผู้รักษาประตู เฮ้ยมาแล้วเหรอ อะไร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  อะไรอะไรจะโดดจะโดดเหรอจะโดดเหรอกูรู้ คนอื่นก็ตึงนะไม่ใช่ผมคนเดียวนะ ผมกาก กากว่ะกากว่ะผมกากว่ะ ขอโทษเพื่อนมึงแหละ ไปโทษเพื่อนทำไมเล่าเพื่อนจะต้องไปโทษเรา เราได้ skill มาแล้ว skill วิ่งได้ กูวิ่งเลย ถ้ากูได้บอลกูวิ่งเลย มึงไม่เชื่อ เดี๋ยวรอดู ได้เลย คนนี้มันรออ่ะ สั่งมาสั่งมา สั่งมา อันนี้ไม่เหมาะนะสำหรับผู้รักษาประตู เหมาะกับ คิงคิง คีแล้วนะคิงคิง น่าจะอ่าน อ่านอะไรแล้วเอ้ยถูกแล้ว มาดิ ปั๊บ เฮ้ยอีเหวี่ยงให้มันอยู่ตรงนี้ก็กูไปยืน มันเข้าได้ไงวะ ไป ไปมันก็ทำเป้ ขึ้น เอ้ยลำหน้าลำหน้าเหี้ยกูขึ้นไปทำไมเนี่ย กูอยากได้บุญหนู กู บักเล่นจริงทั้งนั้น แล้ว skill กูล่ะ skill กู skill กู ใช้ไม่ได้แล้ว พลัง ซุปเปอร์ฮีโร่ผมก ก นั่นไงกาก กาก ได้ หนึ่งตัวสอง เอาบอลมา มากูกูขึ้นเลย กูขึ้นเลย กูขึ้นเลยโอ้โห ส่งมาให้ใครเนี่ย ส่งมาให้ใคร
右足。
โดนแล้ว
世界一のストライカーは俺だ。
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ส่งมาตอนนี้เด็กนี้ก็ว่ายับอยู่ค่ะ เกือบไม่เข้า ไม่เข้าแหละแต่กูได้บอลกลับมา อันนี้คลิปนี้ผมไม่อยาก ตัดเอ๊ะตัดอะไร ตัดอะไรเล่า ตัด คลิปนี้ผมไม่อยากตัด ผมจะตัดนิดหน่อยเพื่อมาดูว่า กูนี่สิฝีมือตึงไหมวะ นิดหน่อยหรือเยอะ แต่มึงต้องมา ว้า เพื่อนเรายิงไปเลย ไม่ใช่เพื่อน หัวร้อน หัวร้อน โอเคนะครับ อันนี้คือตาสุดท้ายผมจะเล่นนี่แหละตานี่แหละ อู้ ตามหลังเขาไม่ทันแล้วเพื่อน นี่หายของแท้ ไม่ คิด เนี่ย เว้ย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  ผมกากผมกากอย่ายิงกูผมผมกาก ผมกากโอ้ยผมขึ้นทำไมเนี่ย ขึ้นทำไม กูขึ้นทำไม กูขึ้นทำไมวะ ขึ้นทำไม เออ ถามแบบนี้แหละว่าผมขึ้นไปทำไม โอ้โห แต่ว่าฮีโร่ ไอ้ยาฮีโร่ยาฮีโร่ อุ่นหน่อยมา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  ฮะ บอกก่อนนะ เดี๋ยว ดี เค อาร์ จะเปิดให้อยู่เลย แต่สอนวะสีเหลืองอ่ะ ให้อยู่ตรงนี้ มันเข้าไง มันเข้า กูเริ่มไม่ไหวละ ไปเลย ที่จริงล้ำหน้านะ ไปทำไมยิงเข้านั่น แค่จะไป ไม่อยากเป็นกูแล้ว อยากเป็นอีโก้บ้าง ไอ้ไอ้ไอ้ กูได้บอลแล้วเมื่อกี้ ไม่เสียบกูไปใหม่ นี่แหละที่กู ไม่ได้บอลกลับมาเลย ขอแสดงความเสียใจให้กับ ช่องท่านนี้ด้วยนะครับ โอ้ชิต เฮ้ย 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 ส่งมา อีโก้อีโก้อีโก้จริงๆนะอีโก้จริงๆจริงจัง อีโก้ แพ้เลย โอเค กูไม่ไหวแล้ว บอกลาดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดี